ผู้ใหญ่บ้านพาลูกชายรุ่นหนุ่ม2คนกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อเตรียมการตามที่ท่านพระครูแนะนำ เขาไม่ต้องการให้พวกชาวบ้านรู้มากนัก ด้วยกลัวว่า จะพากันแตกตื่นจนเป็นอุปสรรคต่อการปราบผี จึงบอกเฉพาะลูกบ้านที่เป็นคนสนิทเพียง4คน ครั้นแล้วคนทั้ง7ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำ ก็พากันเดินทางจากหมู่บ้านไปยังป่าช้า ผู้ใหญ่บ้านกับลูกชายสะพายกระบอกใส่น้ำฝนไปดื่ม ส่วนบุรุษทั้ง4แบ่งกันถือของใช้ตามที่ท่านพระครูสั่ง ซึ่งมีจอบเสียมและมีดเหน็บ ไม่ลืมที่จะนำดุ้นขี้ใต้กับไม้ขีดไฟไปด้วย เผื่อว่าตอนขากลับเกิดมืดค่ำลง จะได้ใช้เป็นประทีปสองทาง คฤหัสถ์3คนลับหลังไปแล้วหลวงพ่อดำก็ลืมตาพูดกับท่านพระครูว่า หลังจากปราบผีดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพาเธอไปพบพระอรหันต์องค์หนึ่ง ท่านอยู่ที่จังหวัดน่านนี่หรือครับ ท่านไม่ได้อยู่ที่จังหวัดนี้หรอก เธอลองทายสิว่าท่านอยู่จังหวัดอะไร ห้ามใช้เห็นหนอช่วยนะ เป็นจังหวัดใกล้เคียงกับน่านใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ผมขอทายว่าจังหวัดแพร่ครับ ไม่ถูก ทายใหม่สิ พิษณุโลกครับ ไม่ถูกอีก ตอบใหม่อีกทีสิ คำตอบสุดท้ายนะ จังหวัดลำปางครับ ถูกต้อง ใช่หลวงพ่อเกษมเขมโกที่ท่านอยู่สุสานไตรลักษณ์หรือเปล่าครับ ท่านปฏิบัติเข้มมาก ได้ยินว่าเข้าฌานสมาบัติครั้งละหลายๆวัน ท่านพระครูพูดตามที่ได้ยินได้ฟังมา ถูกต้อง เธอรู้ไหมว่าทำไมท่านจึงนิยมเข้าฌาน แม้จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังยินดีในฌานสมาบัติ ผมไม่ทราบครับ แต่ถ้าหลวงพ่อต้องการให้ผมทราบ ผมก็จะขออนุญาตใช้เห็นหนอเข้าช่วย ไม่ต้องใช้ เก็บไว้ใช้ในคราวจำเป็นจะดีกว่า การใช้พร่ำเพรื่อโดยไม่จำเป็นไม่ใช่อริยวิสัย เราจะบอกใบ้ให้เธอก็ได้ว่าท่านอาพาธมานาน ท่านอาพาธด้วยโรคอะไรครับ มะเร็งในกระดูก กระดูกท่านพรุนเกือบทั้งร่างแล้ว ถ้าเป็นปุถุชนจะต้องเจ็บปวดจนทนไม่ได้ มะเร็งในกระดูกนี่ปวดทรมานมาก ถ้าเช่นนั้นผมพอจะตอบได้แล้วครับ การที่ท่านเข้าฌานสมาบัติ ก็เพื่อจะดับทุกขเวทนาที่ได้รับ แสดงว่าท่านต้องเข้าถึงนิโรธสมาบัติเพราะไม่เช่นนั้นก็ดับเวทนาไม่ได้ ถูกแล้วนิโรธสมาบัติซึ่งชื่อเต็มว่า สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ เป็นสมาบัติที่ดับสัญญาและเวทนา ต้องเข้าถึงนิโรธสมาบัติ จึงจะดับเวทนาได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา พระอรหันต์ทุกองค์สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ใช่ไหมครับ ผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ มีแต่พระอริยบุคคลสองประเภทเท่านั้น คือพระอนาคามีที่ได้สมาบัติ8กับพระอรหันต์ประเภทอุภโตภาควิมุตติ นอกนั้นไม่สามารถเข้าได้ พระโสดาบันและพระสกทาคามีที่ได้สมาบัติ8ก็ไม่สามารถเข้าได้หรือครับ ถูกแล้ว ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะสมาธิของท่านยังไม่สนิทพอ ต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งคือให้เป็นพระอนาคามีเสียก่อน พูดมาถึงตรงนี้ผมสามารถสรุปได้หรือไม่ครับว่า หลวงพ่อเกษมท่านเป็นพระอรหันต์ ประเภทอุภโตภาควิมุตติ เธอสรุปเช่นนั้นได้แต่ก็เป็นเพียงแง่หนึ่งเท่านั้นเพราะในความเป็นจริงท่านเป็นมากกว่าที่เธอสรุป หมายความว่าอย่างไรครับ ศิษย์ไม่เข้าใจ ไว้เธอพบกับท่านแล้วจะรู้เอาล่ะเราจะให้การบ้านเธอไปทำการบ้านอะไรครับยากหรือเปล่า เธอบรรลุธรรมมาถึงขั้นนี้แล้ว คำว่ายากไม่มีอีกต่อไป การบ้านที่เราจะให้เธอไปทำก็คือ หลังจากที่เธอได้พบกับหลวงพ่อเกษม และสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการบรรลุธรรมซึ่งกันและกันแล้ว ให้เธอตอบเราว่าหลวงพ่อองค์นี้เป็นพระอรหันต์ประเภทใดอีก ที่นอกเหนือจากอุภโตภาควิมุตติ เราต้องการทดสอบความรู้ด้านปริยัติของเธอ แล้วหลวงพ่อไม่สนทนากับท่านหรือครับ เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนั้น รู้ไว้เถิดว่าคนที่จะเห็นหรือได้พบปะสนทนากับเรา มีไม่มากนัก อย่างหลวงพ่อองค์นี้ท่านสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงสุด ด้วยความเพียรพยายามของท่านเอง ท่านไม่ได้เป็นลูกศิษย์เรา และเราก็ไม่มีอะไรที่จะแนะนำท่าน พูดง่ายๆก็คือท่านไม่ต้องการพึ่งเราในเรื่องของการปฏิบัติ เพราะท่านดำเนินตามมรรคมรรคาที่ถูกต้องดีแล้ว ท่านรู้จักหลวงพ่อไหมครับ ไม่รู้จัก เพราะเรากับท่านไม่เคยเห็นกันและกัน หมายความว่าพระอรหันต์บางองค์ก็ไม่รู้จักหลวงพ่อใช่ไหมครับ ถูกแล้ว แต่ยังถูกไม่หมด ถ้าจะให้ถูกทั้งหมดก็ต้องพูดว่า เรารู้จักพระอรหันต์ทุกองค์ในโลก แต่มีพระอรหันต์เพียงบางองค์ที่รู้จักเรา แล้วพระที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์หลวงพ่อรู้จักทุกรูปไหมครับ ถ้าเราต้องการรู้จัก หลวงพ่อดำบอกเงื่อนไข หลวงพ่อครับ เมื่อกี้ที่หลวงพ่อพูดถึงหลวงพ่อเกษมว่า ท่านเข้านิโรธสมาบัติเพื่อดับทุกขเวทนานั้น ทำให้ผมนึกเห็นภาพเหตุการณ์ในวันที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ตามที่กล่าวไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับ ท่านพระครูวกกลับมาพูดเรื่องเดิม หมายความว่าอย่างไร คือผมคิดว่าที่พระพุทธองค์ทรงเข้านิโรธสมาบัติ เพราะมีพระประสงค์จะดับทุกขเวทนาใช่หรือเปล่าครับ ถูกแล้วทรงกระทำปรินิพพานบริกรรมด้วยอนุปุพพวิหาร สมาบัติทั้งเก้า ทรงเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน จตุตถฌาน ครบรูปาพจรสมาบัติทั้งสี่ตามลำดับ ออกจากจตุตถฌานแล้วเข้าอารูปสมาบัติทั้งสี่ คืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะตามลำดับ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ อยู่ในนิโรธสมาบัติตามการที่พระองค์ทรงกำหนดแล้ว เสด็จออกจากนิโรธสมาบัติเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญายตนะ จนถึงปฐมฌานเป็นปฏิโลมถอยหลัง ครั้นเสด็จออกจากปฐมฌานก็ทรงเข้าทุติยฌานตามลำดับจนถึงจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌานพระองค์ปรินิพพานแล้วณปัจฉิมยามแห่งราตรี วิสาขปูรณมีมหามงคลสมัย หลวงพ่อดำสาธยาย พระองค์ทรงข่มทุกขเวทนาด้วยการเข้าสมาบัติเพราะแม้จะทรงบรรลุพระนิพพานแล้ว แต่ทุกกายยังมีอยู่ ผมเข้าใจครับว่าคนที่กำลังจะตายนั้นมันทรมานอย่างไร ผมเองเคยผ่านความเป็นความตายมาหลายครั้ง ถ้าไม่ได้ปฏิบัติมากๆคงตายไปนานแล้ว ผมถึงอยากให้ญาติโยมเข้ามาปฏิบัติกันเพื่อจะได้เตรียมตัวตายอย่างมีสติ คนที่ไม่เคยปฏิบัติขณะกำลังจะตายมักครองสติไม่ได้เพราะมีเวทนากล้า ด้วยเหตุนี้คนส่วนใหญ่จึงพากันหลงตายแทบทั้งสิ้น ที่จะตายอย่างมีสตินั้นน้อยมาก หลวงพ่อมีความเห็นว่าอย่างไรครับ ศิษย์ถามอาจารย์ เรื่องนี้เราไม่มีความเห็นหรอก เพราะไม่มีประสบการณ์ ก็เรายังไม่เคยตายนี่นะ ครับคงจะมีหลวงพ่อองค์เดียวในโลกที่อยู่นานกว่าใครๆผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าหลวงพ่อมีอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 ปี ท่านพยายามพูดเลียบเคียงเพื่อจะทราบอายุที่แท้จริงของหลวงพ่อดำ หากก็ต้องผิดหวังเพราะภิกษุรัตตัญญูมิได้พูดว่ากระไร ไปที่ป่าช้ากันเถอะ ป่านนี้พวกโยมคงใกล้ถึงแล้ว หลวงพ่อดำพูดหลังจากที่นิ่งอยู่อึดใจใหญ่ ครับ ผมพร้อมแล้ว จากนั้นอาจารย์กับศิษย์ก็ใช้คาถาย่นระยะทาง โดยต่างองค์ต่างใช้ ประเดี๋ยวหนึ่งก็มาถึงป่าช้า หลวงพ่อดำนั่งลงตรงโคนต้นฉำฉา ส่วนท่านพระครูนั่งต่ำลงมา ครู่ใหญ่ๆ พวกโยมทั้ง7 คนก็มาถึง หลังจากใช้เวลาเดินทางถึง2 ชั่วโมง หลวงปู่เหนื่อยก็ครับ หนุ่มน้อยลูกชายผู้ใหญ่บ้านถามท่านพระครูเมื่อเห็นหลวงพ่อดำนั่งหลับตาอยู่ ไม่เหนื่อยหรอก พ่อหนุ่มล่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยครับ หมู่คนใหญ่เขาเดินมารอละอ่อนเลย ผมกับพี่จายต้องเร่งฝีเท้า เพราะกลัวจะประตันพวกเขา พ่อหนุ่มตอบ ผมกลัวผีอีแก้วจะมาจับไปดูดเลือดโดยครับ พี่ชายเด็กหนุ่มบอกเหตุผล ไม่จับหรอกกลางวันแสกๆอย่างนี้ เขาไม่ออกมาหรอก ไม่ต้องกลัวนะ ท่านพระครูพูดปลอบใจลูกชายหัวหน้าหมู่บ้าน นั่งพักกันพอหายเหนื่อยแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็ถามท่านพระครูว่า หมู่เฮาจะปราบผีกันได้หรือยังครับตุ๊ลุง หลวงพ่อครับ โยมเขาถามว่าพวกเขาจะลงมือปราบผีกันได้หรือยัง ท่านพระครูถามหลวงพ่อดำ ได้เลย เธอบอกเขาสิว่าให้ขุดซากผีขึ้นมาก่อน ต่อจากนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะบอกว่าจะทำอย่างไร หลวงพ่อดำพูดทั้งที่ยังหลับตา ผู้ใหญ่บ้านและพรรคพวกอีก4 คนต่างคิดตรงกันว่า หลวงปู่องค์นี้มีอะไรแปลกๆ ทำไมต้องหลับตาพูดด้วย สมภารวัดป่ามะม่วงเข้าใจในสิ่งที่ภิกษุรัตตัญญูพูด จึงใช้เห็นหนอสำรวจดูว่าซากของผีดิบถูกฝังไว้ตรงไหน ครั้นเห็นแล้วจึงรายงานอาจารย์ว่า หลวงพ่อครับ มีตั้ง5 ศพ ฝังอยู่ลึกมาก ขุดขึ้นมา3 ศพก็พอ อีก2 ศพยังไม่เป็น หลวงพ่อดำหลับตาพูดเช่นเคย ดูเหมือนว่าท่านไม่ต้องการพูดกับใครนอกจากท่านพระครู ไม่เป็นอะไรครับ ศิษย์ไม่เข้าใจ ไม่เป็นผีดิบนะสิ รออีก20 ปีจึงจะเป็น ถึงเวลานั้นค่อยให้พวกเขามาจัดการกันเอง วันนี้เราจะจัดการให้3 ศพก่อน ท่านบอกกล่าว แล้ว3 ศพที่ว่าเป็นนั้น ศพไหนบ้างครับ เพราะผมเห็นเหมือนเหมือนกันทุกศพ ลองดูใหม่ แล้วสั่งให้เขาขุดขึ้นมา ภิกษุรัตตัญญูสั่ง แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ท่านพระครูจึงต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้ง แล้วจึงชี้ให้ผู้ใหญ่บ้านดูเนินเตี้ยๆที่มีหญ้าคาขึ้นอยู่เต็ม ขุดลงไปตรงนั้นแหละ ขุดลึกๆเลย ท่านสั่ง จากนั้นบุรุษ4 คนก็ช่วยกันขุด โดยมีผู้ใหญ่บ้านยืนบงการอยู่ใกล้ๆ ส่วนเด็กหนุ่ม2 นายนั่งเฝ้าหลวงปู่ เพราะคิดตรงกันว่า ถ้าผีดิบลุกขึ้นมาอาละวาดก็จะยึดหลวงปู่ไว้เป็นสรณะ ขุดลึกลงไปได้ประมาณวาหนึ่ง บุรุษ4 คนก็ถึงกับเหงื่อตก ทั้งที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะพบซากผี จึงอุทธรว่า สงสัยจะบ่ใจตัดนี่มั้งครับหลวงปู่หมู่เฮาขุดจัดเมินยังมาปะอะยังเลย เจอสิ ขุดต่อไปเรื่อยๆ ต้องเจอแน่ ถ้าไม่เจออาตมาให้ปรับ หลวงปู่มีอะหยังจะหื้อหมู่เฮาปรับครับ บ่เห็นมีอะหยังมาเลย นอกจากบาทกับย่าม บุรุษนายหนึ่งถามซื่อๆ ก็ให้ริบบาทกับย่ามไงล่ะ หรือจะเอาจีวรไปด้วยก็ได้ แต่ขอสบงไว้นะ ไม่งั้นจะดูอุจจาดเกินไป ท่านพูดยิ้มยิ้ม เมื่อหลวงปู่บอกให้ขุดต่อ พวกเขาจึงจำต้องขุด ปลอบใจตัวเองว่าท่านคงไม่โกหก ครั้นขุดลึกลงไปอีก2 วา ก็พบฟากผุๆคลุมสิ่งหนึ่งไว้ จึงช่วยกันเขี่ยฟากออก สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น อุทานขึ้นพร้อมกัน ราวกับนัดว่า ฮะ ผีดิบ